กลับมาพบกับเล็กอีกครั้งนะคะ ครัวช่อง YouTube ครัวของเล็ก วันนี้ทำแกงจืดน่องไก่ใส่ฟักนะคะ แกงจืดน่องไก่เลยก็จะมีแครอท เห็ดหอม เดี๋ยวรอน่องไก่ของเราเปื่อยนะคะ อันนี้เล็กปรุงรสไปแล้วด้วยเกลือน้ำตาลผงชูรสแค่นี้นะคะ แล้วก็ทุบกระเทียมใส่เพิ่มความหอม แล้วก็ทุบรากผักชีใส่นะคะ เดี๋ยวรอเปื่อย ความหวานของน่องไก่กับแครอทก็จะเพิ่มออกมานะคะ เดี๋ยวรอให้น่องไก่ของเราเปื่อยก่อนนะคะเล็กถึงจะเอาฟักลงไป เพราะถ้าใส่ฟักลงไปพร้อมกันจะทำให้ฟักเปื่อยไม่น่ากินนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปื่อยนะคะน่องไก่ของเรารอสักครู่นะคะ ตอนนี้ชิมรสดูแล้วรสชาติโอเคถูกปากแล้วค่ะ หอมเห็ดหอมมากเลย นี่จะเพิ่มเติมด้วยใส่เต้าหู้ไข่ เป็นเมนูที่ลูกสาวชอบมากค่ะ แล้วก็ลูกชาย จืดฟักของเล็กก็เป็นอันว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เล็กใส่ฟักลงไปแล้ว ฟักของเล็กก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ทีนี้เล็กก็จะปิดไฟ แล้วก็ใส่ผักชีโรยหน้าลงไปจ้า เพิ่มความหอม รสชาติที่ชิมแล้วถูกปากถูกใจแล้ว เป็นเมนูที่ลูกๆของเล็กชอบมากค่ะ ได้ซดน้ำซุปแล้วก็ได้แห้นน่องไก่ด้วยนะ เมนูยอดฮิตลูกชอบมาก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ